เย้สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ อยู่กับ GatZa รีแอค วันนี้อยู่กับ The Test of Time สองบทเพลงค่ะวันนี้ไม่ได้มาส่งเข้านอนแต่ถ้าใครดูก่อนเข้านอนก็ หลับฝันดี <laughs> ฟังเพลงเพราะๆสองเพลงนะคะวันนี้ก็คือ ฉากเรียกน้ำตา มาในตอนสุดท้าย <laughs> กับเด็กมีปัญหาหาหาฉันไม่ได้เลยเธอ เป็นสองเพลงที่เป็นดูโอทั้งสองเพลงเลยนะคะ เป็นเพลงเศร้ามากๆกับเพลงแฮปปี้มากๆ เพลงฉากเรียกน้ำตาเป็นของอ่า Jasmine กับ Nika ใช่ไหม แล้วก็ ต้นฉบับเป็นของ สวิตสวิตดีก็คือมีสามคนนะคะ ฉากเรียกน้ำตามีพิมพ์ มี มีมีมีน แล้วก็ จินนี่ kamikaze และก็เพลงเด็กมีปัญหาของ โฟร์โมด นะจ๊ะ ก็จะเป็นน้องพีพันช์กับพี่สมิลปะเขาเขาชื่อพี่สมิลใช่ไหม ทำนองนั้น อันนี้จะเอาสองเพลงนะทุกคน แล้วก็เราอาจจะมาแบบทีละสองเพลงสองเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะดีกว่าใช่ไหม ไม่รู้ว่าอ่ะ ก่อนอื่นเลยไม่รู้ว่าเราจะติดลิขสิทธิ์แล้ว <laughs> เราจะปิวหรือเปล่า แต่อันดับแรกเลย ต้องขออภัยอาจจะต้องเบาเสียง แล้วก็มีการหยุด เพื่อให้เรายังคง ได้พูดคุยกันต่อไป โอเคไหม โอเค ทุกคนต้องโอเค เพราะว่ามันต้องโอเค เอาล่ะ เราจะไปในส่วนของฉากเรียกน้ำตากันก่อนนะ เราจะไปฟังเพลงเพราะๆซึ้งๆเศร้าๆกันสักหน่อย ได้ยินไหม ต้องได้ยินแหละ ทุกคนน่าจะต้องได้ยิน ได้ยินเสียงเราหรือเปล่า ได้ยินแหละ ฉากเรียกน้ำตา มีม่านเหมือนกัน ต้นฉบับก็มีม่านเหมือนกัน ว้าว JustmineNika สวยอะแบบน้องโต น้องโตเป็นสาวสะพรั่งสุดๆ เดี๋ยวก่อนนะ อู้สวยฉ่ำมาก ทุกคน เรายังไม่ได้เปลี่ยนอันนี้ให้แป๊บนึง เป็นในส่วนของฉากเรียกน้ำตา แป๊บหนึ่ง เราจะต้องเซตระบบแบบหน้างานสดๆแบบนี้ กันไปเลย เพราะเราเป็นเพื่อนกัน พอเป็นเพื่อนกันเราก็ชิวๆใช่ไหม ชิวปะ เรามี เอ เรามีไอ้นี่นะ เรามี ฟอนต์สวยงามให้ทุกคนนะ แต่ว่าหาไม่เจอตอนนี้ สำหรับตัวหนังสือ นี่ ไม่ใช่ แป๊บหนึ่ง ทุกคนต้องรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งได้ไหม รอแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่านั้น แป๊บเดียวนี่ ฉากเรียกน้ำตามาละ เห็นไหม ปิงปอง ฉากเรียกน้ำตา
สิ่งที่คิดเพิ่งพบว่าไม่จริง
ทิ้งไว้แค่เพียงคำถาม คอยดูไลฟ์ให้เราด้วยนะ ถ้าไลฟ์จะฟิลบอกด้วยนะ
เธอบอกรักฉันก่อน
จะไม่เขียนละครที่สวยงาม ซึ่งก็ทำให้ฉัน in love ทุกนาที
ฉันเพิ่งรู้มีตัวละคร
หืม แล้วเสียงแบบ
เธอซ่อนไว้ ฉันไม่คิดว่าฉัน
ชื่ออะไรนะ <laughs> น้องชื่ออะไรนะ
เจอกับบท
นิก้า นิก้าใช่ไหม คนนี้นิก้า JustmineNika JustmineNika คนนี้ชื่ออะไร นิก้า น้อง น้องชื่อนิก้า นิก้า คนนี้นิก้า ด้วยความลูกครึ่งใดๆเนาะ แล้วก็เสียงเอื้อนเขาอะเป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่ตอนประกวดแล้วอะ ตอนที่แบบแข่ง แข่ง โฟร์ อีฟ Girl Group Star เสียงเอื้อนเขาอ้า
ในตอนสุดท้ายหัวใจ
มันกำลังสลาย
รู้ตัวอีกทีก็ไม่เหลือใคร จนใจสถาน
แอบ
น้ำตา
ตอนจะไปกับเขา
รักเรา
หืม makeup แบบว่า นะ makeup อะนะ
มันไม่เคยสำคัญ
ไม่เหลืออะไรเลย โหย
ต่อให้เรื่องมันจบ
ติ่ง kamikaze แบบเรามันปลื้มใจอ่ะ มันปลื้มใจอ่ะ เอาดี
แล้วภาพจำคงตามหลอกล่อ ไปอีกนาน
ๆ ฉันเพิ่งรู้มีตัวละครอีกคนที่เธอซ่อนไว้
ฉันไม่คิดว่าฉันต้องเจอกับบทเสียใจ
นี่ก็สวย ดู เอ่อ น้องเป็นลูกครึ่งอะไรนะ น้องจัสมิน น้องชื่อจัสมินใช่ไหมอะฉันเริ่มงง แต่ว่าสวย สวยแบบ สวย ดู ดูตา ดูปากจมูก น้องเหมาะเป็นนางเอกอยู่นะ
ฉากเรียง
เอ้ย มีท่าเต้นด้วย ท่าเต้นเดิมนะ ท่าเนี้ย ท่าต้นฉบับเลยนะ
น้ำตา มา
เนี่ย
ตอนสุดท้ายหัวใจ มัน
อุ้ย เสียงกา ชอบความแบบขึ้นจมูกเอื้อนๆเฮ้ย แล้วน้องแบบโตเป็นสาวจริงๆอะ นึกถึงดูโอของ kamikaze คือแคทแพท แคทแพท มีใครทันไหม แคทแพท จนจะเอาแสง รองเท้าสีแดง
มันไม่เคยสำคัญไม่เหลืออะไรเลย
ก็คือมีฉากเดียวเลย โอ้โห
ฉากเรียงน้ำตา
มาในตอนสุดท้าย
หัวใจ
มันกำลังสลาย
รู้ตัวเองอีกทีก็ไม่เหลือใคร เหงาจนใจสุดท้าย
ตาฉ่ำมาก ปากฉ่ำชอบ
กับเขารักเรา
จนจะเอาแสง
เสียใจคนที่แพ้มันไม่เคยสำคัญ
ถ้าคู่นี้ร้องเพลงกับขนมจีนกับหวายน่าจะเลิศอยู่นะ ชอบอะชอบ makeup
Don't make me cry, don't make me cry, don't make me cry, baby.
เอ้ย
น้ำตา
ลายประสานที่ดีอะ ชอบ
เสียงใจคนที่แพ้มัน ไม่เคยสำคัญ
ชอบ ชอบ ชอบหน้าน้องมากเก๋
อะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลย จบเลย จบเละ ต่อไปครับ คือสิ่งนี้ทุกคน คืออะไร เด็กมีปัญหา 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 อุ้ย ปัน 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 ปีนเลยอะ ปัญหา ใน ใน เป็นในส่วนของพี่พันช์ ปะปาดาพู พู แล้วออกมาเป็นเพลงร็อกได้ไงอันนี้ ไม่ไหวละ ใช่ปะ
ด่วนๆจะมีใครเอามีใครคนไหนนะโดดมาดูใจมาดูใจให้เปล่า
เฮ้ย เฮ้ย มีความ kamikaze อยู่ ต้องแบบไม่ชัดไม่ชัดนิดนึง โอ้โอ้น่ากลัวเหลือเกิน ช่วยส่งคนมารักที
เด็กมีปัญหาหาฉันไม่ได้เลยเธอ
เออ เท่ว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าคนมาควบคุมใจ นี่ ชอบทรงผมเขา เฟี้ยวสุด จาระ วู้ วู้ สวยอ่ะ พี่พันช์ วู้ เออ มีแรป เอ้ย คอย take care ก็โดนรังแกด้วยสายตา ก็มันอ่อนแอนี่นะ ไป
เด็กมีปัญหาหาฉันไม่ได้เลยเธอ
พอไปก็เพลอเพลอไปก็รักใครใคร
ก็เลยต้องหาหาคนมาควบคุม
นึก นึกถึง kamikaze ว่ะ อยากให้มีคอนเสิร์ต อยากให้มีคอนเสิร์ต คามิกับ เอ็กโซ เฮ้ย คอย take care ก็โดนรังแกด้วยสายตา
โอ้ยน่ากลัวเหลือเกิน
ก็มันอ่อนแอนี่นะ
ช่วยส่งคนมารักที เด็กมีปัญหาฉันไม่ได้เลยเธอ
และเป็นช่องเสียงที่ไม่ค่อยเห็นพันร้องปะ โทนเนี้ย พันไม่ได้ร้องที่ไหนนะ เอาดีๆ เป็นร็อกแบบร็อกน่ารักอะ เนี่ยไม่ค่อยได้ยินเสียงพันโทนนี้ ก็จะดี ปาดาปู ปู ป่วนสุดๆ เป็นแบรนด์ที่ไปกับน้องทุกที่เลยปะ นี่ ดูตาพีพันช์ดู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 หืม แม่นางตาเฉียวตาคม แม่นางตาเฉียวตาคม เนาะ นะ เอาล่ะ ทุกคน จบแล้ว สองเพลง สองเพลง ช้าๆ ซึ้งๆ แบบเชิญเรียกน้ำตา กับแบบสนุกสนาน แล้วก็ไม่ได้คิด ไม่ได้เตรียมใจไว้ว่าจะออกมาเป็นแบบออกแนวแบบร็อกแบบร็อกหน่อยๆ มันเรียกร็อกไหมอะ แต่มันแบบ เขาเรียกว่ามันก็ร็อกอะแหละ เออ เด็กมีปัญหา เด็กมันมีปัญหา ดังนั้น นั่นแหละค่ะ เอ่อ <laughs> โดน โดนเตือน I love YouTube <laughs> I love YouTube อย่าพึ่ง อย่า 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 เอาเป็นว่า <laughs> ก่อนเราจะปิว ก่อนที่เราจะปิว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แกซ่าด้วยวันนี้ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย ไลค์จะปิว ไลค์จะปิว เฮ้ย ฟังเพลงนิดเดียว ทำเป็นจะปิว อย่า อย่าทำแบบนี้ ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม อย่าทำแบบนี้